ผมเจองูครับ โอ้โหไปแล้วไปแล้ว
อุ้ย
ดูนะ
นั่น
เป็นงูน้ำนะครับ
เกือบเนาะ
เกือบไปเนาะ
เกือบ โดดเกิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร
งู
ฮะ
งู
ตัวโตบ่
โอ้ย
ใหญ่ไหม
แม่นโตเดียวกันอยู่บ่
ปะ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 
ปลาเบือ
ปะก่อนนะปะก่อนเลยเอา กล้องมาก่อน อันนี้เป็นหอยเชอรี่นะจ๊ะ นี่เดี๋ยวให้ดูหอย หอยขมนะตัวใหญ่มากเลยนะครับนี่
โอ้โห
เท่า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 โป้มือเลยนะ
อ้วนๆเลย
โอ้จูบ เป็นหอยจูบนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีในช่วงเย็นนะครับผมแมนคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับ ลูกสาวแม่ยายอยากกินแกงหอยขมว่างั้น นี่ครับบริเวณนี้เนาะจะเป็น หอยขมเยอะมากครับตรงนี้ นี่อุปกรณ์ในการใส่ของผมก็ จะเอาถังสีมาใส่นะครับ กะว่าจะเอาเต็มถังนี้กลับบ้านนะครับผม เหลือกินก็จะเอาไปนำไปขายเนาะ <laughs> แต่ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะได้หอยหรือเปล่าเนาะ
ไกลเกินไปแล้ว
ฮะ
สวัสดีค่ะ
คุณจะกินแกงหอยขมใช่ไหม งมเองนะ
ต้มนะ
ต้มบ่
ต้มกินกับตำมะฮุง
โอ้กินกับตำส้มตำนะ มันจะได้บ่ตรงนี้ หืม
ขนาดยังไม่ได้หาลูกค้าจองแล้ว
โอ้
หนึ่งถุงและลูกค้าบอก
มีลูกค้ามีออเดอร์แล้ว มีออเดอร์เข้าแล้วครับ เดี๋ยวนะ
ตรงนี้ไม่มีดอกเนี่ยไปอี
จะรู้ยังไงนะ
หานี้ไม่ได้ดอก
ไม่ได้บ่เราจะงมเลาะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม
เอาสอบเบิ่งดูลอง ว่ามีเอาโทรศัพท์มาก็เอามาได้
ฮะ
ยานสอนโฟนมา
อ่ะคุณงมเอง
มันก็ต้องเป็นแบบนั้นนะ
ได้ไหม เราจะเลือกเอา ลูกโตๆมานะครับ
ไม่โตนะ
ไม่โตบ่
หอยอันนี้เอาอยู่บ่
เอา
หอยอันนี้นะเอามือถูกบ่
อ่ะถัง
โยนหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเราจะงมช่วยกันนะครับเดี๋ยวให้ลูกสาวแม่ยายลงงมก่อนเนาะ สำรวจเซอร์เวย์ก่อน จะได้บ่ เอาลูกใหญ่เอาตัวใหญ่มานะ
หอยตาย มีแต่หอย
หอยเน่าไม่เอานะครับ
ที่มีถอดเกือบนี่ย่านเหยียบกัน
กาบหอยบ่
กับหอย
หอยเชอรี่ก็เยอะเนาะ
ตายแล้ว มีแต่หอยตาย
เอาให้เต็มถังนะ
ยังได้แต่หอยอันนี้อยู่เต็มทาง
<laughs> นี่ครับ บริเวณนี้เนาะข้าวเริ่มจะเหลืองอลามแล้วนะครับผม ผมกลางเดือนหน้าเนาะข้าวตรงนี้ก็จะหมดแล้วนะครับ โดนเก็บเกี่ยวไปหมดแล้วนะครับ
มันต้องลงมาน้ำเดียวเพิ่นต้องเบิ่งฝั่งนั้น อาลีไม่ได้บอกลิ้น
อืม
มันต้องลงมาน้ำกันเธอต้องเบิ่งฝั่งนี้ นี่เห็นบอกเฮาเบิ่งไม่ถูกถึงค่ะมันก็ได้ย้อนกลับล่ะแล้วมันผัดฮะเห็นบอก
มัน ตัว
หน่วยเหยื่อได้จ้ะ
โอ้ตัวตัวตัวโอ้ฮะ
หน่วยเหยื่อแท้
โอ้ตัวใหญ่มากเลยนะนี่
เหยื่อแท้จ้ะนี่
หืม
เต็มเต็มเลยจ้ะเต็มแน่น
เอาลูกตัวเอาตัวตัวโตมานะ
อันนี้หอยเฮาเบาหรือเปล่า
โอ้ตัวมันเล็ก
เล็กเล็กแต่อ้วนก็เอาอยู่นะ แต่เสียอย่างเดียวมีแต่หอย
หอยหอยตายบ่
ถูกต้อง
โอ้ มันเป็นเดือนหงายหรือเดือนคว่ำ
นะ มีแต่หอยอยู่ได้เร็วลงมาเบิ่ง
นี่ทางเตอร์ก็ดี
แต่ฮะ
นี่งมมาทางเตอร์นี่นี่
บ่
โอ้ยตัวก็จะเก็บเอาไม่งมเลยเขาเรียกว่าเขาต้องงมนะหอยนะ
เอาแม่นบ่คำเฮา
เส้นเขาถือว่างมหอยบ่จ๊ะ ก็ต้องงมเอาแหละเนาะท่านผู้ชม ไม่ใช่มาเก็บหอยนะงมหอย
จ้ะ
สงสัยผมยังใช้สองมือนะครับมือเดียวงมไม่ได้นะครับไม่สะดวก
คือก็ไปนู่น
ผมเจองูครับโอ้โหไปแล้วไปแล้ว
อุ้ย
ลงนะ
นั่น
เป็นงูน้ำนะครับ
เกือบเนาะ
เกือบไปเนาะ
เกือบ โดดเกิน
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
งู
ฮะ
งู
ตัวตัวบอก
โอ้ย
ใหญ่ไหม
แม่นโตเดียวกันอยู่บ่ อ่า ตกเจอเมื่อ
<laughs> มาเด้อขวัญเด้อบ่
โอ้ยโหมันปกลอกอยู่เฮ้ย
ตัวใหญ่ไหม
โอ้ย เยอะอยู่ได้ซ้ำ
โอ้ เจอ
โปรตีน
น่า น่าจะเป็นตัวเดียว
โหมันได้
น่าจะเป็นตัวเดียวกันนะ
แล้วมันไปทางเลิกบัดนี้
ไปเราย้ายดีกว่า
อุ้ยเดี๋ยวนี้ผัดลายเท
ฮะ
ห้อยผัดลายเทเดี๋ยวนี้ฮะ
โอ้
เฮ้ย
ตกใจงูเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันกำลังไหลความขุ่นไป อ่าอะไรเมื่อกี้เราขกลกขึ้นมาโอ้ยตกเจอเมื่อ
ไหนดูสิได้เยอะหรือยัง
นี่จ้าได้ลายแล้
โอ้หมาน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 
ว ได้พอออเดอร์ลูกค้าละจ้า
พอจะมีออเดอร์ด้วยเนาะประมาณยี่สิบบาทครับผมเราจะ งมไปขายด้วยนะครับ
แล้วเรา
แต่ตอนนี้ก็รองูก่อนเนาะ
ให้น้ำใสก่อน อุ้ยตกเจอเมื่อ
ปะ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 
ปลาเบือ
ปะก่อนนะปะก่อนนะเอา กล้องมาก่อน ไปแล้ว
หอย
เออไปแล้วไปแล้วมันอยู่ในบ้านนี่
ปลาไปเลย เอาจับบังไว้ก่อน อุ้ยมาหอยกะลู
ปลาครับปลาเข้ากระบอกไม้ไผ่
เทาะไม่ได้บ่ ตะลือป่า
อ้าว
โอ้ยฮิโต
ไปไหนแล้ว โอ้ได้แต่หอย
ตัวเดียวนั่นแหละ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงปลานะครับ ปลามันดิ้นดับดับดับอยู่นะ ได้หอยมาสองตัวเนาะ โอ้นึกว่านึกว่าจะได้ปลาช่อนไปแกงใส่หอย
ไปโยนลงไปคือเก่าไหมเฮ้ยมันก็
วันนี้ก็ได้เยอะแล้วเนาะได้ประมาณสี่สิบบาทถึงหรือยัง
ถึงแล้ว
ออเดอร์เรามียี่สิบบาทครับมีคือหนึ่งถุงเนาะ แล้วก็เหลือก็จะนำไปต้มครับเป็นเมนูต้มเนาะไม่แกง
ต้มจ้ำแจ่ว
ต้มจิ้มเจียวครับเจียวโฮโปก
แต่แม่จะผัดก็แล้วแต่แม่
อ๋อหอยอ้วนมากเลยนั่นนี่ นี่ครับหอยขม หอยจูบครับ บ้านผมว่า แกงที่รักคือถ้าแกงที่รักก็หมายถึงว่าแกงหอยขมนะครับเพราะว่ามันต้องจูบเนาะแกงที่รัก เร็วๆเร็วๆ ตอนนี้ก็เวลาเกือบจะห้าโมงเย็นแล้วนะครับ
โอ้โห
เดี๋ยวนั่งให้กำลังใจนะครับผม
มันก็ดีเลยแล้ว
ฮะ
มันก็ดีเลยล่ะ
เราจะเอาเต็มถังนะครับไม่เต็มถังเราไม่กลับบ้านนะครับผม โอ
เอา
้
หาผักวิดีโอ
นี่ นี่ครับท่านผู้ชม หอยตัวโตมากเลยนะ นี่เทียบกับปูมือผมนะ นี่ตัวเล็ก ผมว่าพอแล้วแหละ มันจะค่ำนะ
เปิดหอยบาท
ฮะ
เปิดหอยบาท
โอ้
อืมแบบ
ไปไปพอแล้ว อ่า
หอดหูเจอเจี๊ยเลย
หอย หอยบาดมือคุณลูกสาวแม่ยายแล้วครับผม เจ็บไหม โอ้ก็เจ็บแล้วเนาะ
แบบหอดหูเจอป๊าบเลยไหม
ไปมันจะค่ำ พอแล้ว
ดึงสักหน่อย
เอ้า ถ้าผมปล่อยล่ะ <laughs> ไหนโชว์หอยดิโชว์หอยดิ
<laughs> ตีลังกา
หอยขมนะ นี่ผลงานของเราในวันนี้นะครับ
นี่จ้า
ครึ่งถังสี่นะครับโอ้หมานอยู่นะ
แสบ
จะกินหมดไหมเธอ
ขายด้วยไง
โอ้
ขายลูกค้าสั่งหนึ่งถุง
อือฮึ โอเคนะครับ สำหรับคลิปงมหอยของพวกเราในวันนี้นี่ ได้เยอะอยู่นะ ประมาณ ครึ่งถังสี่นะครับ
อันนี้นะ
อันนี้แค่ส่วนหนึ่งเนาะเรางมยังไม่หมดใช่ไหม
ใช่เอาไปเอาไปขายถุงนึงแล้วก็
อ๋อ
ให้แม่ผัดให้เด็กๆกินถุง
เออ
กินด้วย
เดี๋ยว ครั้งนี้เนาะเราจะเอาหอยนี่ไปไปจำหน่ายเดี๋ยวเราไปขายเนาะเพราะว่าเรามีออเดอร์มายี่สิบบาทนะครับ <laughs> เยอะอยู่นะ
ยี่สิบบาทเต็มถุงนะ
ยี่สิบบาทเต็มถุง
เต็มถุงเลยหกคูณสิบสี่บาท
หกคนสิบสี่ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปจำหน่ายนะครับแล้วก็ จะนำหอยนี่ไปแช่น้ำให้ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ให้มันคายคายขี้
คายขี้เนาะคายคายดินออกนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็ ตอนเย็นก็จะนำไปประกอบอาหาร เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะกลับ บ้านเอาหอยไปจำหน่ายก่อนนะครับผมไปกลับบ้าน เนี่ยวันต่อไปเดี๋ยว ผมจะพามางมตรงนี้นะครับอีกสองสามวันเนาะ
อันอันนี้หมาพี่เลอ
ฮะ
อันนี้หมาพี่เลอ
ผมไม่รู้
อืมมาสโตอีสานอยู่
อ๋อสตออีสานเหรอ ไปฝากแม่ยายไหม <laughs> สตอ โอ้หนักว่ะ
หนักไหนได้เยอะอยู่ไหน ที่แรกคิดว่าไม่ได้
อืม อันนี้เป็นหอยเชอรี่นะจ๊ะ นี่เดี๋ยวให้ดูหอย หอยขมนะตัวใหญ่มากเลยนะครับนี่
โห
เท่าเท่าเท่าโป้มือเลยนะ
อ้วนๆเลย
โอ้จูบ เป็นหอยจูบนะครับ
บางบางคนน่ะกินลายอาจสิเจ็บโหก็ได้ได้
ใช่ใช่ คือแม่ผมอ่ะกินไม่ได้ครับไม่ถูกกับหอยตัวนี้แต่แม่ชอบกิน
ยายลำบอก
ใช่ยายชอบกินนะยายของแตงไทยนะครับ
อ๋อ
คือกินเยอะไม่ได้กินเยอะก็ปวดหัวคุณว่า
ใช่ใช่มัน
ก็เลยไม่อยากให้ท่านกินนะครับผม
เอาคือเอาหอยเน่าซะตัวนี้
เนี่ย
แม่นแล้ว กินเยอะก็ไม่ดีเอาพอดีงามจ้ะ กินหลายมัน
กินกินเยอะมันจะอิ่มครับ
กิน มีอิ่มกะเฮอโทษอิ่มกะเฮอโทษมีมีอันดีจักอย่าง เพราะฉะนั้นแล้วเด กินแต่พอดี นี่
อ่า ถึงแล้ว เราจะเอาหอยมาจำหน่ายนะครับ นี่ เป็นหอยขมนะครับ นี่
มัดดีๆก่อน
หมดนี้ยี่สิบบาทนะประมาณโลกว่าๆนะครับ ก็ตามแบ่งมากินเนาะแบ่ง
ตั้งแบ่งให้ด้วย
อ่านี่ครับ หาตังค์ให้แตงไทยซื้อขนมนะครับผม
ยี่ยี่
นี่ยี่สิบบาท
แล้วมันอะโอนอยู่บ่
ก็ปนๆกันไปเนาะ
แต่มันตันอยู่ได้
นี่เป็นร้านค้าเข้มข้นการค้านะครับ นี่ของอยู่ที่ บ้านหนองมะเกลือตำบลดงชนอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับร้านเข้มข้นการค้านะครับ มิตรแท้โซห่วยเนาะ
ย่างย่างเพิ่งมีแต่เบิ่งอยู่นี่ไม่ได้เอาลง
นี่ งมหอยมาขาย
อืมขอบคุณค่ะ
ไป
ไปก่อนไปซื้ออันนี้ต่อได้ป่ะนี่ บ่ได้มีซื้อผัด
จะเลิกเบิ่งเบิ่งดูแนวโต
บางร้านฮะ
เราจะไปใส่กุ้ง
เตอร์เย็นฮะแล้วได้อยู่บ่เย็น
ได้สองโตเมื่อฮะ
ได้อยู่ อันนี้เป็นกับดักกุ้ง
ตองโตประกันได้เอ็ดอีกทีละเรียน
ไอเมนฮะเอ็ดอันนั้น
ได้ไปเลย
ผัดเผ็ด
ให้อยุไม่ได้เอ็ดอยู่อัน แบบเหม็นๆนะปลาแดอ่ะปลาแดฝัก
อ่า
ไอไอยันเราปุ่นอยู่ได้
นี่ตัวนี้มันเหม็นมากเลยเนี่ยน้ำน้ำมันหยดแล้วนี่
เออบางร้านนี่เมนอยู่
ไปไปไป
ฝากกดติดตามช่องแมนคนเดินป่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย